เข้ามาเด้อ
อืมมามา
จะได้ซุ่มเย็นๆเข้ามากัน
เออ
นั่งบานดูใจนั่งบานมามาหดเสาลูกเออ
มามาเออ
มาหดน้ำมนต์ใส่พี่ลูกเออ
เอาเนี่ย
เจ้าภาพอยู่ใส่มามาเจ้าภาพมาพี่ เออไปหดน้ำมนต์พูนใส่เสา เออ เป็นสิริมงคลงานเฮาเออ
เออเก็บบุญเก็บเก็บบุญเก็บวาสนาด้วยครับเด้อ
ยัง
เดี๋ยว
ไง
เริ่มบ่เกิน
เก็บโอ้ยเจ็ดโมงแล้ว
เก็บบุญเก็บวาสนาเก็บ วาสนาเก็บบุญพร้อมเอ้า
เอาเอาเงิน
ผมเก็บบุญละเอ้า
เอาเงิน
ผมเนี่ยเป็นคนเก็บบุญเนี่ยเอ้า
เอาเอาเงินไป
อันลูกหลานทุกคนทุกคนละมาเลยล่ะไอ้ลูกหลานพญายศรีเฮา
พร้อม อ่า
มามาเลยเออเออ
มาครับมา
ศาศาสนาได้บัดนี้ดอก
เออ
ดอกไม้ไปใส่ทุ่ง
เออ
เอาใจถุงผู้ละร้อยสองร้อยก็ได้หรอกอุ้ยบอกอย่างนี้อันอันมันก็มีตลกแน่แหละเนาะเออ
เอาเริ่มพิธีพอ
ถ้าเสร็จแล้วเลยจ้านะเมื่อใจจ้า
บ่ท่านได้เริ่มพิธีจับไปก่อนจับไปก่อน
จับไปก่อนเดี๋ยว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 แทนเนี่ยเนี่ยตะพุดเด้อ
ครับเนี่ยมือ
เออ
เออ
เนี่ยอาจารย์เรียกกันก็บอกไปไง
เดี๋ยวเพิ่นพร้อมทั้งที่เพิ่นพร้อมแล้วยังแต่พอไงเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าภาพใหญ่บ่ท่านได้ใส่เงินอยู่ใส่ร้อยเก้าสิบเก้าได้ไหมเออใส่ให้ได้ร้อยเก้าสิบเก้าเออเก้าหน้าเก้าหลัง
เอา บัดบัดนี้ บัดนี้ว่านะโมพร้อมกันเด้อว่านะโมพร้อมกันเด้อนะโมตัสสะ
โมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
ภะคะหะว่ายามดี
หัดมาพุทธบ้านไหนพะไง
ฮะ
พุทธพุทธครับพุทธ
เอ้ยพูดมายามดี
พุทธมางามดี
สวัสดีไส้สี
สวัสดีใช่สี
ข้าผู้
ลาโพ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายา
นะมะปะทะ
นามาพาทา
นะมะอาอู
นามาอาอู
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายา
เอาชัยยะชัยโย
ชัยยาชัยโยชัยโย
สาธุ
มาตั้งพี่ครับมาตั้งพี่มาตั้งพี่ เออ เออ มาตั้งพี่ครับ มาตั้งพี่ เออ มาตั้งพี่ มาตั้งพี่ครับ มาตั้งพี่
เจ้าไปบ่เฒ่าเอาไปเอาไปไป ไปน้ำเพิ่นบ่นี่
ไปบุญไปบุญเลย เออเออเดี๋ยวเออไปใส่ไปใส่เอาต้องไปมัดใส่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขามากก่อนเออจับมาถึงมาจับเอาไปทั้งไปเลยครับเดินไปเลยครับเดินไปเลย เดินไปเลยครับเดินไปเลย เออ มามาครับมามาเออ เออ เออพอเยล่ายกขึ้นสูงสูงจังไว้ได้อพอเยล่าหมดนี้มันต่ำเดี๋ยวเอาจังซี่ก็ได้เอาเออเอาระวังต่ำไม่เด้อเออ เออถ้าบอจังซี่เดี๋ยวได้ก็สิแลนขวางไปแล้วครับ ไปใส่พุ่นได้ใส่ดอกไม้ก่อนครับ ใส่ดอกไม้ก่อนเออใส่ดอกไม้แล้วค่อยมาหดธงครับไปมาหดเสาบ่ใจว่ะ <laughs> เออผู้ใดใส่แล้วก็หลีกทางเพิ่นเด้อเจ้าภาพออกมาพี่เจ้าภาพใส่แล้วอะ
เออ กันใช้เรียกกันถอย
อย่าลืมคนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเด้อเจ้าภาพอ่ะ
ถอยกันแน่เออถอยถอยถอยออกจากกันแน่เออ
อ่า โอ้ยมันจะเขาสิยามแต่มือแรกนี่แหละไม่ยังเอ้ย
สวย ก็สวยต้นเสาต้นเสาต้นเสา
เออบ่ยากดอกมือแรกเดี๋ยวผมมือแรกกับมืออื่นเดี๋ยวผมสิย่างเฝ้าให้
บอย
เออ เพราะว่าผมจะเฝ้าไว้ท่าเมียผมมันล่ะ
เออเออหดคุ้มเลยก็ได้เออหดคุ้มเลยก็ได้เออ
อืม